จอเจ็ด
ลา โอ้จอเจ็ด มันจอเจ็ดเลยเหรอ
เออเขาบอกว่ายิงประมาณ3 นัดตายถ้าโดนอกนะ
โอเคสวัสดีคุณดูหน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาเล่น Arena Breakout
ไม่มีคนดูหรือวะ
มี
อีไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ
เออกูรู้เพียงกูจะอัดคลิปไปลงช่องกูเฉยๆไม่มีอะไรทำ
เออ ขอให้มีคนดูแล้วกันมาทำ
ก็ใช่แต่มึงไม่ดูเคยดูช่องกูเลยดิ ไอสัตว์ขาเดียว ระวังให้ดีมันอาจจะมีใครไม่รู้แม่งไอ้เกลียนมึงก็ได้ มึงหลอกกูด้วยเกมแม่งแหลก
อ๋อ ว้า โอ้สี่ ตัวทำไมดูภาพอย่างนี้มันจะช้า ทำไมหนูท่อเราอยู่แนวหน้าเลยวะ
เออ
รถถังเบาอยู่แนวหน้ารถถังหนักอยู่แนวหน้าดิ
เออ แม่งมัน
ถังหนักอยู่แนวหลังแม่ง
แม่งมัน
นี่นี่รถถัง sniper
<laughs>
นี่อันนี้รถถังหนัก heavy ทำไมไม่เห็นตัวอ๋อ ก็งง ตัวตู MP5 ปืนสำหรับหนูท่อ
เอ้ย
หรือไม่เป็น ว้าว อ้าวต่อเนื่องใช่เหรอวะ
เฮ้ย
เอ็งยิงเหรอ
ไม่ไม่ได้ยิง กูไม่ได้ยิง
อ้าวทำไมปืนมันแรงอย่างวะ อ๋อลงไปไอ้นี่ไม่ได้ใส่เกราะ โดนเข้าหัวใจเต็มๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า สามศพสามศพสามศพ เฮ้ย
ค้นดูแป๊บนึงเผื่อมีของอะไรสักหน่อย อาจจะมีระเบิดไฟเอาไว้เผาขาเพื่อนก็ได้
ใช่ตอนนี้แม่งเกมโคตรแหลกเลย
ระหว่างคุณหาเคยเป็นนะ ไอ้เวิร์ดอันเนี้ยเวอันเนี้ยบอกว่า หาตีเล่นครับเล่นไล่30,000แล้วเพื่อนอ่ะ เอ้ยเนี่ย เพื่อนมันก็เรียกเนี่ยกระเป๋าเราอะมีของทอง
โอ้แหลกแหลกแหลก
แล้วกู ตู้เลยแบบเออโอเคครับ แล้วเขาให้กระเป๋าให้แล้วก็เปิดดูปุ๊บ ปาระเบิด ขวดใส่วิ่งหนีเกือบไม่ทัน ก็เลยปิดไมค์วิ่งแบบเงียบๆวิ่งแบบเดินออกไปเงียบๆเลยอ่ะแล้วเขาว่า
ไปโฟนมาเปิดประตู
เอ้ยนั่นมันดูหลอกเขาก็พูดอะไรกันแบบไม่ฟังอะไรทั้งนั้นก็ นิ่งๆอ่ะเพราะว่าเราได้ยินว่าเขาพูดถึงเราอยู่ว่าเราโดนหลอกง่าย แล้วก็โดนอีกทีเพื่อนเป็ดว่าเฮ้ยมีของในตู้เซฟไหนแล้วก็แบบไหนดูสิ อ่ามึงโดนกูหลอกกูไอ้ควายเอ้ยควาย
<laughs> อะไรวะ อ๋อตกใจหมดนึกว่าคน มึงได้อะไร
อะไร มาถึงก็เกาะรถไปนิดนึง แต่ไม่อยากให้เกาะรถเลยมันขัดใจอ่ะ เกาะรถไปเยอะเลยอ่ะ แค่กระสุนกัด <coughs> จะไปเสียวทำไมไม่มีคน
กูกลัว
โอ้ไอ้นี่ก็ระแวงเนาะชี้ระแวงอ่ะ
เฮ้ย
ถ้ามีขึ้นขาวๆขึ้นนะบอกเอง
เดี๋ยวดูสิ
การได้ยินมันลดลงไป 30% หูหนวกตรงไหนวะ
เฮ้ยไอโฟนกรอดี
มัน 0% ดิ โอ้
เจออะไร
เอออันนี้ก็ยังดี 6,000 เดี๋ยวไปขาย
เยี่ยม
ธุรกิจก็คืออะไรของม่วงอะไรที่มันขายได้ก็ขายหมดเลยคือเก็บหมดเลยนั่นแหละไม่สนเลย
สัตว์
โหอาการเหมือนกันเลยอ่ะไอโคตรๆเลย
แม่งช่วงนี้กูจะเป็นหวัดอยู่เลย
ไอแฮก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 เลยอ่ะ
อะไร เฮ้ย กูเห็นลูกศรขาวๆ คน
อ๋อยิงดิ
จะได้เป็นเกมกูแม่งแหลก
ระแวงทำไม
เกมกูแม่งแหลก
เก็บอะไรวะ เสียเวลา ตายไหม
ไปตาย
โอ้หานี่ไหมปืน sniper แท้ๆก็ยิงไม่โดน มาจัดการเอง รถถังเนี่ย ให้รถถังมันมาจัดการเองเนี่ย เนี่ยแค่เนี้ย จบตายแล้ว
เชี่ยมันยิงจ่อกอกกูไม่เข้า
โอ้ นี่ เล่นอะไรก็ไม่เป็น
กูขอโทษกูเพิ่งหัดเล่น
โอ้ หัดเล่นก็เอา หัดเล่นมันน่าอ่านมันตั้งนานนะ มีสมองมากเลยวะ
เพราะเกมกูแหลกอะ
เอาดีๆเล่นไม่เป็นหรือเกมมันเหล็ก
เกมมันแหลก ทั้งแหลกทั้งเล่นไม่เป็นอีก ใช้ลูกโม่ดีกว่า
เสียงใครวะ เอาทำไมถึงทำไมเหมือนเสียงดีเสิร์ตเลยวะ
ก็กูนี่ไง
ดีเสิร์ตมันดีเสิร์ตแปะอะไรลูก โอ้ยนี่ ดีเสิร์ตอยู่ทางนึงเองอยู่นี่ไม่ใช่เองไม่ได้ยิง โอ้ทำนี่ไหม ว้าขี้เกียจอะไม่ต้องทำภารกิจแล้วแหละขี้เกียจ เกลียดภารกิจที่มันทำที่มันจำกัดเวลาเนี่ยแหละ มันหาของจนลืม ครึ่งเดียวก็ reload ไปเลยด้วยกัน reload ไหม เออว่ะลืมใส่ skin นี่ว่ะ ทำไมกดแล้วไม่เห็นใส่ skin ให้เลยอ่ะโอ้ยบ้าเอ้ย ไอ้เฟิร์สกดให้มันแบบถ้าอุปกรณ์มี skin นะมันจะกดใส่อัตโนมัติแต่อันนี้ไม่กดใส่เลย เฮ้ยลองอะไรหน่อย
อย่าเพิ่งขอปิดรายการเพียงเท่านี้ว่าเกมมิ่งแหลก